สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่าน ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกบล็อกนิยมของหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ อันนี้ก็ อาจจะเป็นเหรียญ เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผมสภาพเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะมีการสึกนะครับผมจากส่วนนูน ในเหรียญนะครับผมอย่างเช่น สันคิ้วนะครับผมจมูกแล้วก็บริเวณ โหนกแก้มนะครับปลายคางของหลวงปู่นะครับผมสึกให้เห็นผิวเนื้อในนะครับผมซึ่งจะเป็น สีขาวอมเหลืองนะครับผมอันนี้จะออกไป ค่อนๆไปทางเหลืองนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆบางท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นเนื้อ ฝาบาทนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วโทนสีของเนื้ออัลปาก้าในเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ขาวมีทั้งที่เป็นออกขาวแล้วก็ออกเหลืองอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ นี่ฮะเนื่องจากสมัยเมื่อก่อนนะครับผมทางโรงงานใช้ อัลปาก้านะครับผมซึ่ง มี คุณสมบัติแข็งนะครับผมพอบล็อกเหรียญพิมพ์เหรียญนะครับผมกระแทกปั๊มลงไปเนี่ยปรากฏว่ามีรอยลานเกิดขึ้นนะครับทางโรงงานก็ นำเอา ทองเหลืองนะครับผมมาผสมกับอัลปาก้าเพื่อให้เกิดการอ่อนตัวนะครับผมเวลากระแทกเหรียญหรือปั๊มเหรียญออกมาทำให้เหรียญลดการแตกรานน้อยลงนะครับผมแต่ก็เห็นเป็นบางเหรียญบ้างนะครับผมซึ่งจะมีรอยลานนะครับผมผิวภายนอก จะเป็น นิกเกิลนะครับผมชุบรักษาผิวภายนอกเอาไว้นะครับผมพอหลุดออกมาก็จะเห็น เนื้อที่อยู่ภายในซึ่งอย่างที่กราบเรียนครับมีทั้งที่ออกเป็นโทนขาวแล้วก็ออกเป็นโทนเหลืองนะครับผมบางเหรียญปรากฏเป็น รอยลานนะครับผมเนื่องจาก เหตุผลอย่างที่ผมกล่าวในเบื้องต้นนะครับผมส่วนความเป็นบล็อกนิยมนะครับผม มีการสังเกตจาก ง่ายๆนะครับผมก็คือลักษณะของหูเหรียญนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นลักษณะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับผมจะมีหัวโตๆอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็รูเจาะหูเหรียญมีทั้งที่เป็นไข่ตั้งก็คือเป็นวงรีตั้งขึ้นด้านบนนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ รูหูเหรียญจะเป็น วงรีขวางนะครับ บางคนก็ จะเรียกว่าเป็นไข่นอนนะครับผม ดูจาก รอยเว้าขอบหูเหรียญนะครับผมทางฝั่งขวามือเราทางฝั่งซ้ายมือของเหรียญนะครับผมจะมีความกว้างมากกว่าเห็นไหมฮะฝั่งขวามือเราเวลาพลิกหลังเหรียญนะครับผม ฝั่งซ้ายมือเราจะมีความแคบ มากกว่านะครับผมนี่ฮะ เนื้อโลหะ เปิดนะครับผมแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรดั้งเดิมที่มีการสังเกตเหรียญนะครับผมก็คือบนบางล่างหนา การปั๊ม ในสมัยเมื่อก่อนนะครับผมความสม่ำเสมอจะแตกต่างกันนะครับผมเห็นไหมฮะจะเห็นได้ว่าบนหู ฝั่งหูเหรียญคือด้านบนของเหรียญนะครับผมจะมีความบางมากกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ใช่ข้อยุติอะไรนะครับผมบางเหรียญนี่ปรากฏว่า บางด้านซ้ายหนาด้านขวา ขวาบ้างซ้ายบ้างนะครับสลับเปลี่ยนกันไปนะครับผม ส่วนบล็อกธรรมดานะครับผมก็มาดูที่รูหูเหรียญนะครับผมคล้ายๆกับเหรียญรุ่นนิยม ซึ่งมีรูเป็นรูปไข่นะครับ บล็อกธรรมดานี้จะมี รูกลมๆนะครับผม สำหรับรอยเว้าหูเหรียญนะครับผมจะสลับกันไปนะครับก็คือฝั่ง ซ้ายมือจะกว้างกว่าแต่บล็อกนิยมฝั่งขวามือจะกว้างกว่านะครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตแบบเบื้องต้นนะครับผมสำหรับเหรียญ ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่ขาวอนาลโยในบล็อกนิยมนะครับ